สวัสดีค่ะทุกคนพี่น้ำทองนะคะพี่น้ำทอง episode นี้ก็รวบรวมเทคนิคในการทำ Cast From Home มาให้โดยเฉพาะสำหรับน้องๆมือใหม่หรือว่าใครที่กำลังมองหาวิธีการในการทำคลิปแคสส่งงานค่ะ เริ่มจาก episode ที่ 6 3 เทคนิคในการเลือกรูปให้ได้งาน episode ที่ 5 3 เทคนิคพื้นฐานในการทำ composite card และปิดท้ายด้วย episode ที่ 7 เทคนิคการทำคลิปแนะนำตัวเอง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพี่น้ำทองอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ work from home เนาะอย่างที่รู้ๆกันว่างานเลือกรูปเนี่ยก็จะเยอะมาก แต่ว่ารูปที่ดี รูปที่จะขายผ่าน แคสติ้งจะรัก ผู้กำกับจะเลือกลูกค้าจะชอบ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะหนึ่งเลยค่ะ เป็นรูปที่เห็นหน้าชัด ไม่แต่งหน้าจัด แล้วก็เป็นรูปเดี่ยวของเราที่เห็นหน้าชัดเจน และรูปที่ส่งต้องเป็นรูปที่อัปเดตจริงๆนะคะ สมมติว่าในรูปของเราเนี่ยเป็นผมสั้นแต่ว่าตัวจริงของเราปัจจุบันคือผมยาว แบบนี้ก็ไม่ตรงปกไม่ผ่านนะคะ อันนี้ขอย้ำกาดอกจันแน่น ๆ เลยนะคะ ว่ารูปที่ส่งเนี่ยไม่ควรใส่แว่นดำหรือว่าหมวกที่ปิดบังหน้าตา เพราะว่าจะทำให้ขายงานไม่ได้ค่ะ 2 คือ body หรือหุ่น ครึ่งตัวเต็มตัว 45 องศา ซ้ายขวาควรมีให้ครบ 3 พื้นหลังควรเป็นพื้นเรียบ แสงสว่างเพียงพอไม่มืดเกินไป จะเป็นแสงธรรมชาติหรือว่าถ่ายในสตูก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบแล้วสำหรับ topic นี้พี่น้ำทองหวังว่าจะมีประโยชน์และนำไปปรับใช้กันได้ทุกคนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่น้ำทองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่น้ำทองอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เนื้อหาของเราเนี่ยแพงมาก เพราะว่ารูปคอมการ์ดเนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกเลยนะคะ ที่จะตัดสินว่าเราจะได้งานหรือว่าไม่ได้งาน วันนี้พี่น้ำทองก็มี 3 เทคนิคมาแชร์สำหรับมือใหม่เริ่มทำคอมการ์ดกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือรูปควรจะเหมาะสมกับงาน หน้าตรง 45 องศา ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่สวยหล่อของแต่ละคนเลย โดยที่คอมการ์ดใบหนึ่งเนี่ยจะมีรูปตั้งแต่ 3-5 ใบ มีรูปครึ่งตัวเต็มตัว แต่ไม่ใช่รูปที่ผ่านแอปจนตัวจริงกับรูปเนี่ยต่างกันจนแบบไม่ตรงปกนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาทั้งตัวเราเองแล้วก็แคสติ้งด้วยในการทำ cast ค่ะ 2 คือรายละเอียดของตัวเองนะคะ ชื่อส่วนสูงน้ำหนักอายุบางงานใส่บางงานไม่ต้องใส่ก็ได้ สัดส่วนเสื้อ S M L ไซส์รองเท้าอันเนี้ยใส่ให้ถูกใส่ให้เป๊ะถ้าสมมุติว่าในใบคอมการ์ดของน้องๆเขียนเอาไว้ว่าน้องๆใส่เสื้อผ้าไซส์ S แต่ปรากฏว่าหน้างานแล้วอะ
เฮ้ย ใส่ไม่ได้อะแก
อันนี้ก็โป๊แตกนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือ compose หรือว่าการจัดวางนะคะ เพราะว่าคอมการ์ดของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าจะจึ้งไม่จึ้งเนี่ยขึ้นอยู่กับการจัดวาง compose เลย พี่น้ำทองจะดูตัวอย่างจากใน Google นะคะ search คำว่า composite card template ก็จะเจอคอมการ์ดมากมายให้เราเลือกได้ตามชอบเลยค่ะเป็นกันบ้างคะสำหรับ topic นี้พี่น้ำทองหวังว่าจะมีประโยชน์และนำไปปรับใช้กันได้นะคะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้ำทองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไปแคสงานกันไม่ได้ พี่น้ำทองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะคะ วันนี้ค่ะพี่น้ำทองก็เลยจะมาแชร์เทคนิคในการทำคลิปแนะนำตัวเอาไว้ให้น้องๆได้ฝึกฝนกันก่อนที่จะได้ลงสนามในการแคสงานกันจริงๆค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคลิปแนะนำตัวก็คือคลิปแนะนำตัวเองที่แคสติ้งหรือว่าผู้กำกับเนี่ยจะเห็นว่าเรามีลักษณะอย่างไร น้ำเสียงเป็นอย่างไรบุคลิกเป็นยังไงค่ะ หลักๆในการทำคลิปแนะนำตัวก็คืออัดเป็นแนวนอน 16:9 คลิปแนะนำตัวเองจะประกอบด้วยชื่อส่วนสูงน้ำหนักหันด้านซ้ายด้านขวาและหมุนรอบตัวเองค่ะ พื้นหลังนะคะ พื้นเรียบในที่ที่แสงสว่างเพียงพอจะเป็นแสงธรรมชาติหรือว่าไฟในสตูดิโอก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Namthong ทานไพศาลค่ะ ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 51 กิโลกรัมค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็สำคัญนะคะ ในตัวอย่างก็คือพี่น้ำทองเล่นเป็นแม่ ก็จะเป็นแนวเรียบร้อยสุภาพพาสเทลค่ะ ยิ่งในคลิปของเราเนี่ยแสดง character ที่ลูกค้าต้องการมากเท่าไหร่ โอกาสได้งานของเราก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ พี่น้ำทองก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ฝึกทำคลิปนำตัวเองเอาไว้ให้พร้อม เพราะว่าไม่ว่าน้องจะไปออดิชั่นหรือว่าไปแคสงานอะไรก็ตามอ่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องแนะนำตัว โอกาสเป็นของทุกคนและสำหรับคนที่พร้อมเสมอ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พี่น้ำทองเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะพี่น้ำทองก็หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคดีๆไปปรับใช้กันนะคะ และพี่น้ำทองก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆสนุกๆแล้วก็มีประโยชน์มาให้กับทุกคนเรื่อยๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ